มาพบกับขนมง่ายๆสไตล์วิไลนะคะ วันนี้จะพามาทำสาคูไส้หมูค่ะแต่จะเอาไก่นะคะ มาดูส่วนผสมกันเลย ก็จะมีหัวไชโป๊สับหนึ่งกิโล หอมแดง ครึ่งโล ไก่สับครึ่งโล ถั่วลิสง ครึ่งกิโล น้ำตาลปี๊บ หนึ่งโล น้ำตาลทรายสี่ขีด แล้วก็ รากผักชี กระเทียมพริกไทยตามให้ละเอียดนะคะแล้วก็จะมีน้ำปลา แล้วก็น้ำมันสำหรับผัด มาเราไปผัดกันเลย ใส่น้ำมันลงไปแล้วนะคะน้ำมันร้อนแล้ว แล้วก็เอากระเทียมพริกไทยลงไปผัด แล้วเราก็จะเอาหอมแดงใส่ลงไป เนี่ยพอมันหอมแล้วเนี่ย ก็หอมแดงลงไป แล้วใส่ไก่ ปลา ไก่ก็เอาอกไก่นะคะเอาอกไก่เนี่ยมันนิ่มมันไม่แข็งค่ะ เดี๋ยวเราใส่ซอสปรุงรสไป นิดนึงนะคะ ผัด ใส่ หัวไชโป๊ลงไป ไปผัด ผัดให้เข้ากัน พอเราผัด ไก่กับหัวไชเท้าหัวไชโป๊อะ เข้ากันแล้วเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลนะคะเราใส่น้ำตาล ตาลปี๊บ ใส่น้ำตาลปี๊บ ก็ให้ทำให้เขาละลาย พอน้ำตาลปี๊บจะละลายเดี๋ยวเราใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป นี่ค่ะพอน้ำตาลละลายมันก็จะเป็นน้ำอย่างนี้นะคะ เราก็จะผัดจนแห้ง เดี๋ยวเราจะผัดจนแห้ง เดี๋ยวมามาดูตอนที่ ผัดแห้งนะคะเดี๋ยวเขามาดูตอนใส่ถั่วผัดไปเรื่อยๆผัดไปเนี่ยจนกว่าจะแห้ง เดี๋ยวเราค่อยมา มาดูอีกทีตอน ตอนที่แห้งเดี๋ยวจะตอนใส่ถั่วนะ จะพาตอนใส่ถั่วค่ะ ค่ะเนี่ยผัดไปจนจะแห้งแล้วค่ะเนี่ยเหลือไม่เยอะแล้วเนี่ยเหลือไม่เต็มกระทะ เนี่ยมาแห้งแล้วก็จะเหลือแค่นี้ค่ะ แต่เราก็จะผัด ให้แห้งกว่านี้อีก อีกหน่อยนึงแล้วเราก็จะมาใส่ ถั่วนะคะ มาแล้วค่ะเนี่ยแห้งได้ที่แล้วเนี่ยแห้งแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่ถั่วกันนะคะ ใส่ถั่ว ทีละน้อยๆแล้วก็ผัด ใส่เรื่อยๆค่ะใส่แล้วก็ผัด จะได้เข้ากันดีๆ เดี๋ยวมาดูตอนเราเอาไว้ให้เย็นแล้วก็เอาไปปั้น เดี๋ยวไปดูตอนที่ เราผัดเสร็จแล้วเราปล่อยให้แห้งให้เย็น เดี๋ยวเราก็ไปปั้นก้อนเก็บไว้นี่เก็บไว้เอาไปทำสาคูนะคะ ไส้ก็จะเป็นแบบนี้ มานะคะเรามา พอผัดแห้งแล้วเราก็จะมาปั้นไส้กันค่ะ ปั้นเท่านี้ พอดีคำอะค่ะ ปั้นเอาไว้ ค่ะ ปั้นพอดีคำ ปั้นจนหมดเลยนะคะ ปั้น แล้วเราก็เก็บเอาไว้ในตู้เย็น พอเวลาเราจะ ทำเราก็ เอาออกมาห่อ จะปั้นอย่างนี้ถ้ามีถุงมืออย่างเงี้ยมันก็จะปั้นง่ายนะคะ ถ้ามีถุงมือ ใส่ถุงมือข้างนึงจะปั้น นี่ค่ะ ปั้นพอดีคำ ถ้า เราปั้นคำใหญ่เราก็จะ เราก็จะกินยากเนาะ ปั้นพอดีคำนี่แหละ มานะคะเดี๋ยวเราจะพามาปั้นสาคูกันนะคะ ว่าปั้นยังไงไม่ให้มันแตกนะคะ แล้วก็จะทำแบบนี้ แล้วก็เอาไส้ ใส่เข้าไป ใส่ใส่เข้าไปแล้วก็บี้บี้ ทำมือแบบเนี้ยค่ะ นะคะก็จะไม่แตก นะคะ ก็จะไม่แตกนะคะ แบบนี้ค่ะ วางเข้าไปแบบนี้ แล้วก็เอามือขยุ้มลง แบบนี้นะคะ ถ้ามืออันนี้เรา เราแห้งเราก็จะ เราก็จะมีน้ำ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราได้ได้พอไปนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปนึ่งกันนะคะไปดูตอนนึ่งนะคะ เนี่ยนะคะเดี๋ยวเรามาดูตอนนึ่งกันนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะใส่ ใส่ไปตรงกลางนะคะ หม้อซึง หม้อซึงที่เราเอาผ้าขาวบางมัดนะคะ มัดให้ตึงเลยนะคะ ใส่ไปเลย วางไม่ต้องชิดกันนะคะวางห่างๆหน่อยนึง นี่ค่ะ แล้วเราก็จะปิดฝา ฝานี้เราทำเองนะคะเราไปร้านยี่สิบบาทเนี่ยชาม ชามเนี่ย ชามยี่สิบบาทแล้วก็ไอ้ที่จับก็ยี่สิบบาทค่ะเอามาเจาะแล้วเราก็ใส่ เป็นฝาได้ค่ะ อย่างดีเลยค่ะ เนี่ย แบบนี้นะคะนึ่งจนกว่าประมาณ จนกว่าเขาจะสุกอะค่ะเราก็เปิดดู จนกว่าเขาจะสุกประมาณไม่ถึงห้านาทีอะค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะว่าเขาสุกตอนอีกสักแป๊บหนึ่ง พอสุกแล้วเราก็จะตักมาใส่ถาดนี้นะคะ ถาดที่เราเตรียมไว้ก็จะมีใบตอง ใบตองรองนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมัน เทน้ำมันให้ทั่วเนี่ยค่ะ เวลาเราตักขนมใส่จะได้ไม่ติด นี่นะคะ ก็มีไม้พาย สีอะไรก็ได้นะ แต่เอาอันเล็กๆ มันจะตักง่ายนะคะ มันจะนิ่ม เนี่ยค่ะ มาดูว่าเขาจะสุกแล้ว สุกแล้วค่ะ สุก เดี๋ยวเราก็จะมาตักใส่ถาด ใส่ถาดที่เรารองไว้ ใส่ภาชนะที่เรารอง ด้วย ใบตองแล้วก็ทาด้วยน้ำมันนะคะ แล้วก็ตักแบบนี้ ทาน้ำมันให้ทั่ว เขาจะได้ไม่ติด เราก็จะกลิ้งกลิ้งแบบนี้ค่ะ เขาจะได้ไม่ติดกัน แล้วเราก็จะวาง แล้วเราก็จะนึ่งต่ออีก เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เราจัดใส่กล่องนะคะ มาดูค่ะว่าเราจะจัดใส่กล่องกันนะคะ เราจะจัดใส่กล่อง กล่องขนาดนี้นะคะ จัดใส่กล่องกันค่ะ จะเรียงอย่างนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ เราก็จะใส่เก้าลูกนะคะ เราก็จะใส่ กระเทียมเจียว ลงไป กระเทียมที่เราเจียว เอาน้ำมันมาใส่ตรงนี้ค่ะ ใส่กับสาคูอะค่ะ กระเทียมเจียวเราก็จะได้ เราก็จะใส่ขวดโหลไว้ เราก็ ใส่พริกไป จะมีไม้เสียบนะคะ ใส่พริก เราก็จะใส่ผักชี ก็จะใส่ผักชีไปแบบนี้ นี่ค่ะ แม็กค่ะ แม็กด้วย ใส่ผักไป นี่ค่ะ แล้วเราก็จะใส่สาคูไปเก้าลูก ตัด กระเทียมเจียวใส่ ใส่พริก พริกประมาณ สามสี่ เม็ด ห้าเม็ดก็ได้ค่ะ แล้วเราก็ใส่ผักชี เราใส่ผักชีแล้วก็ ไม้เสียบลงไป อย่างนี้นะคะ แล้วก็จะแม็ก จนกว่าเราจะทำใส่กล่องเสร็จนะคะ แล้วมาดูตอนเสร็จอีกนะคะ ตอนนี้เราก็แพ็คใส่กล่องจนเสร็จแล้วเนาะ เนี่ย แพ็คใส่กล่องจนเสร็จแล้ว ถ้าตรงไหนไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ มาใต้คลิปได้นะคะ หรือคำติชมจะได้เอาไปแก้ไขค่ะ แต่ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ